เอ๊ะพี่น้องอุ้ยปูนี่ปีกันปูนี่ปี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 สบายปูนี่ปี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 สบายบ่เลยสมัยกันเลย ไม่ได้ยังนี่ นี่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 เอาว่างก่อนมันตกเปียก อันนี้เป็นสาคูสาคูแล้วก็เพิ่นเอิ้นนี่หยังเนาะสาคูลอดช่องสิงคโปร์สาคูกับลอดช่องเห็นบ่ บ่ ต้มสุกแล้วเรียบร้อย วันนี้จะพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันป้าจ้าคอยก็สบายดีอยู่มื้อนี้วันหยังวันอังคารวันนี้วันอังคารวันที่เท่าไหร่บ่ฮู้จำบ่ได้ หิมะซื้อเลขซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับยายชมพู่เนี่ยเลขที่ออกหรอมันนี้เท่าไหร่มันที่8บ่ มันบอกวันอังคารวันที่8วันที่9อันนี้ก็เป็นสาคูหิมะผสมสาคูก่อนมันที่เราได้กับสามมันเอาหิมะไปที่นี่ลุย เป็นสาคูที่ต้มมาแล้วนะคะต้มสุกไปแล้วแล้วก็อันนี้ก็เป็น นี่ อันนี้ก็เป็นอัน ลิ้นจี ว่าเป็นลิ้นจี ลำไยลำไย ลำไยไหทองคำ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 อันนี้ก็เป็นเงาะนี่เงาะบ่ใส่ไปเลยนี่ ใส่เงาะไปเลยนะจ๊ะเนาะมองเห็นชัดบ่ เอาไว้ไกลๆก่อนพวกเจ้าก่อน เออโอเคซ้ำนี่เนาะเอาเป็นเงาะเอาใส่เลยเห็นบ่ นี่เงาะเงาะนะเธอ เงาะแล้วก็เอ้ยนี่บ่เป็นเงาะนี่ลำไยแล้วก็เงาะ มันบ่มีอันนั้นไหมจ้าลืมซื้อมาอันนี้ยังก็เพิ่นเอิ้นอันลูกคิกลูกคิกแหมบ่มี ลูกคิกบ่มีเอานี่ใส่กันเนาะเอานี่ใส่แทนเห็นบ่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอัน นี่เนาะปฏิบักขนุน บักขนุน บักขนุนใส่ไปเลยเนาะ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยแต่ยายชอบมักหลายมา ฉันชอบกินหลายๆนะเธอมามันเลิศสมันเต็น โอ้ พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เต็มเลยโอ้ มันละเลิศอันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อม นี่น้ำเชื่อมนี่น้ำเชื่อมบ่ต้มหลายดอกบ่ต้มหน่อยๆบ่ใส่หมดเลยเนาะน้ำเชื่อมนี่เห็นบ่โอ้ มันละเลิศ อันนี้ก็เป็น อันเพิ่นเอิ้นอย่างเนาะใส่นั่นไหมจ้า เดี๋ยวเราขอเลื่อนก่อนสิอธิบาย เพิ่นเอิ้นอย่างเนาะอัน กะทิ กะทิเชื่อมกะทิเชื่อมกะทิเชื่อมใส่อัน เพิ่นเอิ้นอย่างเนาะเนาะอัน ลูกนั่นไหม นี่ไหมนี่ไหมเป็นอร่อยแหล่ไหมเพิ่นไอ้ขึ้นหวนๆอันเนี่ยเทใส่เลยนี่เป็นอร่อยแหล่ไหมเป็นลูกอย่างโน้นเนาะ อัน ลูกอย่างที่เพิ่นเอาใส่น้ำ เอาใส่น้ำแล้วก็กินใส่แบบว่านั่นไหม เทเลยเนาะใส่หมดเลยเนาะ โอ้บ่ ลูกอย่างโน้นบาดที่นี่นึกบ่ออก อันที่เพิ่นอัน เอาใส่น้ำไหมจ้าที่เป็นใส่น้ำกินนั่นไหม เพื่อนชาไข่มุกโอ้ยสิได้ออกลืมมาแล้วก็เท่านาเท่าล้างพุ่นน่ะเต็มเลยบ่เลือดสมิแตนเลยหลายครับเนาะโอ้ยพุ่นน่ะ สิคนไหนบ่ล่ะ โอ้คนให้สักครู่แบบว่าให้สักครู่ให้อันลอดช่องสิงคโปร์มันเข้ากันพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ คนซ้ายคนขวาคนซ้ายคนขวาโอ้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้เฮ็ดขายได้เลยนี่ <laughs> เฮ็ดขายได้เลยบอกให้แต่ว่าบ่เฮ็ดขายเพราะหยังบ่มีคนซื้อ <laughs> บ่มีคนซื้อพี่น้องเลยบ่ได้เฮ็ดขายพุ่นน่ะถ้ามีคนซื้อสิเฮ็ดขายอยู่ <laughs> ที่มาซื้อแลกซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นี่เห็นไหมว่าโอ้ยเดี๋ยวสิแม่นจังเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้มันสิบ่ตกแตกซะบ่พุ่นน่ะ เต็มเลยเบิ่งข้างนี้เอา <laughs> พุ่นน่ะสิให้เบิ่งเบิ่งแน่บ่ล่ะพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่เครื่องมันน่ะโอ้ยมาใกล้ๆสิสูบเลยบัดทีนี้ <laughs> ขอนั่งดีๆก่อน <laughs> สิสูบเส้นเราได้บัดทีนี้ ฉันจะสูบเส้นแล้วนะเธอมา <laughs> ก่อนจะสูบเส้นจัดผมดีๆก่อน มา มันเลิศจะมันแตนเลย เนี่ยเสื้อฉันสวยไหมเธอ YouTube ชมพูแสงจันทร์ Channel YouTube เนี่ย YouTube ชมพูแสงจันทร์ Channel มาเลิศมันแต่งเลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ <laughs> กด subscribe ใบมะกรูดให้ยายชมเลยด้วยจ้ะเด้อพุ่นล่ะมากินมาสูบเสร็จนั้นกันขอซิมกันมันหวานหรือเปล่า เป้าที่อย่างนั้นมันพอโอ้ยลืมเอานี่ใส่ก่อนน้ำแข็งเดี๋ยวได้แป๊บนึงมาแล้วนะเธอ <laughs> ว่าน้ำแข็งฉันอ่ะเดี๋ยวขอชิมก่อนว่ามันหวานไหม บอกค่อยหวานมันไหน มีอีก มักหวานนะ มีอีกเลยสิบอกให้ ใส่เลยใส่หมดเลย หรอไหม นี่มันแต่เลย อันนี้บ่หวานกับบ่หูสิบ้านไหนเดี๋ยวเนาะ ทึ่งน้ำเชื่อมทึ่งกะทิ พุ่นนะเกลี้ยงตับพี่น้องเอ้ย คนมาทีนี้วันนี้เอาอันนี้ใส่ โอ้ เต็มเลย เต็มเลยพี่น้องดูว่าปวดมาโพเนี่ย โอ้ย ลูกใครว่าทำไมพูดมาโพจัง คือแต่ไม่แต่งเลย อันมีแฟนคลับ อันทำไมมึงรวยนักรวยหนาทำไมมึงไม่ทำจมูกกับฉันแบบดูสิดังแปรดังปึงหมดไม่รู้จะไปทำจมูกเหมือนชาวบ้านเขาฉันวันไหนบอกว่ารวยนักรวยหนาหากว่ามึงเออ กูว่าไปเฮ็ดจมูกมึงก็เดือดร้อนเนาะ <laughs> มึงอยากมึงไปเฮ็ดมึงก็ไปเฮ็ดไป มาเดือดร้อนน้ำจมูกยังกูวะเออมาบอกมาเดือดร้อนน้ำจมูกยังกูมาเดือดร้อนน้ำจมูกกูยัง คนสวย original ได้นี่โอ้ยไปเฮ็ดหาสแต็กติจมูกเฮ็ดมันเจ็บเสียเงินพร้อมโอ้ย เฮ็ดรถผู้ใดอยากเฮ็ดเฮ็ดชมพู่เฮ็ดดอก พุ่นน่ะโอ้ หวาน แซ่บเบิ้ง น่ะ ผู้ใดไปเฮ็ดจมูกกับอาย คนทำมักมันคือกันเนาะสู เขามักแบบแปรๆ เขาก็อยู่แม่แบบแปรๆแหละพ่อแม่ให้มาเขาต้องภูมิใจต่อ กินหมดนี่ เบาหวานถามหาพอดี โรคหัวใจกำเริบ มันแซ่บครับ มีชาไข่มุกนำ มันเหนียวนึบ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 ชาไข่มุกกับต้มเองแล้วซื้อมา แซ่บ ชาไข่มุกโอ้ย งึดงึดงึดแซ่บ ข้อของห้องเองมักออก ดีใจได้กินของหวาน แซ่บ อร่อย เห็นปะ เส้นข้าวซ่อมสิงคโปร์ สิสูบเส้นให้เบิ่งหน่อยดิ แซ่บ อร่อย เห็นปะ เส้นข้าวซ่อมสิงคโปร์ สิสูบเส้นให้เบิ่งหน่อยดิ ไปซื้อครีมแกสิวกระฝามาเด้อ มาชวนอย่าใส่อย่าเขาจะปก ซื้อครีมแกสิวแกฝายันผู้ขาย มันแซ่บ มันเย็น สะใจ ให้กินเอง นักเลงพอ หอม แซ่บ มีย่านหนึ่งผู้ดีตีนแดง เขียนข้อความมัน message เขียน message เขามาหายายชม อีหามเอ้ยสันว่ะ มึงสมมติคือเห็ดบ่คือบ้านคือเมียงเขาเห็ดอุบาทศาสตร์ชั่ว <laughs> อีบ่มีตระกูล <laughs> อีบ่มีตระกูลบ่มีหัวนอนปลายตีนมาสันว่ะ เฮ็ดหยังอุบาทศาสตร์ชั่วอายชาวบ้านชาวเมืองเขาสันป้าที่ทุบ ไอ้ชมก็เลยบอก <laughs> เอาคนมีหัวนอนปลายตีนคนมีคุณสมบัติคนผู้ดีคือเขียนข้อความคือเขียนคอมเมนต์มาด่าเขา เห็นว่ายายส้มเฮ็ดอุบาทชาติชั่วกินอุบาทชาติชั่วนี่ก็บ่เคยเขียนคอมเมนต์ไปด่าผู้ใดเด้ อีหลีเด้ บ่เคยเขียนคอมเมนต์ไปเข้าในสนิกี่วันเข้าเมสเสจไปด่าไผเด้ก็ยุดตะบ้านเจ้าของยุดช่องเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อีหลีตัว คันด่าแม่มเฮ็ดคลิปด่าไปโลดบ่ต้องไปเขียนข้อความไปหาเขาดอกเสียศักดิ์ศรี เขียนข้อความไปหาแฟนคลับจะขายเลขขายหวยเท่านั้นน่ะขายลอตเตอรี่บ่ <laughs> อีหลีเด้ สิเขียนข้อความไปด่าคนสื่อว่ามันบ่มีประโยชน์มันไร้สาระ ฮู้ว่าเขาเป็นคนบ่ดีฮู้ว่าเขาเป็นคนอุบาทศาสตร์ชั่วเห็นเขากินโสกปรกโสกมกส่วนรวดตาส่วน ก็สิบ่สนใจเขาตัวเนาะสิเขียนเขาไปด่าเขาอย่างแสดงว่าคนอิจฉาคนแบบสิอื่นบ่คนอิจฉาไงเฮ็ดบ่ได้คือเขาบ่ แซ่บ แม่นบ่ บ่มักเขายังนำด่าเขาอยู่ด่านี่คิดกินบ่พอ บ่พอ ด่านี่คิดกินบ่พอ เขียนข้อความตามด่าเขาอีกไหมมันไม่เสร็จไงโอ้ยมันสิซัวปานนั้นเนาะบ่ซัวสิมึงโง่พร้อม สร้างเหตุให้เจ้าของมีความทุกข์เนาะ แซ่บ แข็ง เย็นเย็นเย็น เย็นแล้ว สิกินให้เบิ่งมันแซ่บ โอ้ โอ้ มันแข็ง อู้ สูบไม่ได้น้ำแข็งน้ำแข็ง อ๋อ ปวดแก้วตะวันกินน้ำแข็ง เหรอ แซ่บ จำไม่ได้สิด่าไผด่าแม่ในคลิปนั่นน่ะ ให้คนเห็นหลายๆมันผู้ใดสั่งเขาก็สิได้มาด่าตอบก็สิมาได้เว้าตอบมาด่าตอบนะ อันนี้เขียนของความมาหาในเมสเสจเขาไม่มีคนเห็นสิมีแต่ยายชมพู่เห็นมันก็บ่ตื่นเต้นเนาะนี่พูดกับบอกสมน้ำหนักบอล บอกสมน้ำหนักมึงบอก มึงเลยบ่ได้ด่ากูอีกเลยกูบอกมึง เขียนกับความมาหากับ เขียนมาซื้อเลขซื้อหวย มาซื้อลอตเตอรี่มาซื้อครีมจ้ะ จังสิสร้างสรรค์ มา มันสิถือเลขอ่ะ ว่ามันเขียนตลกเขามาด่าเขา มา นั่นเลย บล็อกนั่นแหละบัดทีนี้ บล็อกเราไม่ได้ด่ายันผู้อีกสมน้ำหนามึงบ่บัดทีนี้ เนี่ย น้อยแซ่บ หวานสะใจ กะทิล้วนๆวะ มันแซ่บ อืมอืมอืม อืม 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 อืม